สวัสดีค่ะ เรามาเจอกับครัวอิ่มอร่อยแล้วนะคะ วันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนเพื่อนๆมาเข้าครัวทำข้าวแรมฟืน ข้าวแรมฟืนเป็นอาหารพื้นบ้านของพวกเราไทยใหญ่ทางภาคเหนือนะคะ รับรองเมนูนี้เป็นเมนูเด็ดที่อร่อยมากไม่แพ้เมนูเด็ดอื่นๆนะคะ เราไปเข้าครัวลงมือทำไปพร้อมกันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาเตรียมทำน้ำปูนใสก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าไป 1,500 กรัมนะคะ ลิตรครึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่ปูนลงไปนะคะปูนที่เขาใช้เคี้ยวหมากนะคะ จะใช้สีแดงสีขาวก็ได้ทั้งนั้นนะคะเราก็คนคนคนเราจะปล่อยรอให้เขาตกตะกอนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำที่ว่าตกตะกอนใสๆของเขานะคะ พอเราได้น้ำปูนใสแล้วเราก็แบ่งสองส่วนนะคะ ส่วนหนึ่งเรามาผสมแป้งอีกส่วนหนึ่งเราจะไปต้มนะคะ เราจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป1ถ้วยตวงแป้งถั่วเขียว1ถ้วยตวง แล้วก็คนผสมกับน้ำปูนใสนะคะ ส่วนตัวแป้งนี้เพื่อนๆจะใช้แป้งอะไรก็ได้นะคะ แป้งข้าวโพดก็ได้ แป้งถั่วเขียว แป้งถั่วเหลืองใช้ได้หมดนะคะ สีสันของเราก็จะออกแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนน้ำปูนใสอีกครึ่งหนึ่งเราก็มาต้มตั้งหม้อให้เดือดไว้รอนะคะ แล้วเราก็แป้งที่เราผสมไว้ทยอยลงผสมไปนะคะ ค่อยๆเทลงไปทีละนิดนะคะ แล้วก็คนตลอดเวลานะคะ เคี่ยวคนตลอดเวลาเลยนะคะ เวลาแป้งสุกเราจะสังเกตง่ายนะคะ เนื้อแป้งจะข้นและใสนะคะ จะมีสีใสนะคะ เวลาคนไปเขาจะตามไปกับไม้พายเลยนะคะ นี่คือว่าแป้งเขาสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟยกลงเลยนะคะ พอยกลงมาแล้วเราก็มาเทใส่ถาดหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เกลี่ยแต่งหน้าให้เขาเรียบนะคะเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเย็นรอให้เขาเช็ดตัวนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันทีนะคะ คราวนี้เราก็มาตั้งหม้อทำน้ำซุปกันนะคะ เราใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ วันนี้เราจะใช้มะเขือเทศกระป๋องปอกเปลือกนะคะสำเร็จรูปแล้วนะคะ จะง่ายสะดวกดีนะคะ หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เทลงไปเลยนะคะเนื้อมะเขือเทศเราจะสับสับสับเขาก็ละเอียดนะคะ เพราะว่าเป็นมะเขือเทศกระป๋องปอกเปลือกนะคะ จะง่ายนะคะ สับนิดเดียวเขาก็จะเละแล้วค่ะ เราเปิดไฟใช้ไฟกลางนะคะ เสร็จแล้วเราใส่เกลือลงไป ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ เราก็ขิงหั่นฝอยค่ะ น้ำตาลนะคะ ชอบรสไหนใส่ไปเลยนะคะ ชอบรสเปรี้ยวใส่น้ำส้มไปได้ หรือว่าจะไม่ใส่ตอนที่ปรุง เราไปใส่รอเรากินเราบีบมะนาวใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เราเดือดปล่อยสักพักหนึ่งปล่อยทิ้งไว้สัก5 นาทีเราปิดไฟยกลงเลยนะคะคราวนี้เรามาดูในส่วนตัวของน้ำพริกเรานะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ ก็จะมีหอมแดง มีกระเทียม มีขิง มีพริกแห้ง มีถั่วเน่าแผ่น ทุกอย่างนี้เราจะเอาไปเผาไฟให้มีกลิ่นหอมนะคะ ไปคั่วไปย่างก็แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ก็จะมีถั่วเน่านี้ด้วยนะคะ เรามาลงมือตำกันเลยนะคะ ก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ถั่วเน่าแผ่นนี่นะคะ หักเลยค่ะ ใส่ลงไปทีเดียวตำทีเดียวโขลกทีเดียวเลยนะคะ ใส่ถั่วเน่านี่ลงไปนะคะ ปรุงรสได้ตามใจชอบนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาลงไป ผงนัว น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เราก็ตำคลุกเคล้าเขาอีกครั้ง แล้วเราก็ตักใส่กล่องหรือภาชนะอะไรที่เราหาได้นะคะ เราก็ปิดฝาให้สนิทเราไปใส่ตู้เย็นแช่ไว้ เวลาเราจะกินเราก็เอาออกมานะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานเหมือนกันนะคะ เรามาดูเครื่องแก้มกันนะคะ ผักกินเคียงวันนี้ก็จะมีถั่วฝักยาวหั่นซอย ถั่วงอก ผักชีใบเลื่อย มะนาว น้ำมะนาวบางคนชอบเปรี้ยวนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ชอบผักแบบไหนก็เอาตามใจเลยนะคะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำมันงา กระเทียมเจียว งาขาวคั่ว ถั่วลิสงบดคั่ว แล้วก็น้ำพริกนะคะ น้ำพริกที่เราโขลกนั่นแหละค่ะ ก็จะมีซีอิ๊วดำจีนนะคะ ตาไก่นะคะ ตาไก่แจ้อันนี้อร่อยนะคะ ขวดละ24 บาทนะคะ ข้าวแรมฟืนของเราก็เช็คตัวแข็งตัวนะคะเพื่อนๆเราก็ตัดเลยนะคะ ตัดเป็นชิ้นๆเลยค่ะ เพื่อนจะตัดแบบไหนก็ได้นะคะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ตัดเป็นชิ้นยาวอย่างนี้ก็ได้นะคะ น้ำซุปของเรานะคะ น้ำซุปของเราจะหอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ จะมีกลิ่นหอมของขิง ตักน้ำซุปราดลงไปเลยค่ะ มากน้อยเอาแล้วแต่ชอบนะคะ เครื่องเคียงค่ะ ผักแล้วแต่ชอบนะคะ ใส่ลงไปเลย ถั่วลิสงป่นใส่ลงไปเลย ป่นงาขาวคั่ว กระเทียมเจียว ตัวน้ำพริกนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเอาเลย ตามสบาย เราปรุงเองกินเองอร่อยเองนะคะ ตามด้วยน้ำมันงาหอมๆ นะคะเพื่อนๆ อร่อยมาก ซีอิ๊วดำนิดหน่อยนะคะ นี่ หน้าตาน่าทานมากนะคะ ข้าวแรมฟืนเป็นอาหารของไทยใหญ่ภาคเหนือนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะ อร่อยแล้วช่วยบอกต่อแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ เพื่อจะพลาดคลิปหน้าครัวอิ่มอร่อยมีเมนูอะไรมาแบ่งปันสู่กันทำกินนะคะ คลิปนี้วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ